สวัสดีค่ะคุณครูที่อยู่โรงเรียนปลายทางเด็กๆที่น่ารักของครูจิมมี่ทั่วประเทศเลยนะคะรวมทั้งต้นทางด้วยวันนี้ต้นทาง เป็นลูกสาวแล้วก็ลูกชายของครูจิมมี่จริงๆอ่ะดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงเอ่ยน่ารักหรือเปล่าเอ่ย น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
เมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหม
ฝันดี
ฝันดีฝันว่าอะไร ฝันว่าได้กินข้าวขนมเยอะแยะเลยแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาผมก็ต้องหาอะไรกินแล้วครับครูจิมมี่เพราะว่าคุณครูสั่งไว้ว่าให้รับประทานอาหารเช้าก่อน
มาโรงเรียน
มาโรงเรียนอาหารเช้าสำคัญไหมคะ
สำคัญค่ะ
สำคัญมากๆถ้านักเรียนไม่ทานอาหารเช้ามาโรงเรียนเนี่ย น้ำตาลในเลือด จะต่ำ คือคือร่างกายของเรานี่จะต้องประกอบไปด้วยน้ำตาลนะคะถ้าน้ำตาลในเลือดต่ำนักเรียนก็จะมีอาการแบบใจสั่นเป็นลมหน้าซีดอะไรแบบนี้เหงื่อแตกแล้วทีนี้ว่า บางคนถึงขนาดว่า เป็นไงคะ นอนลงไปเลยแบบนี้ดีไหม
ไม่ดี
ถ้าเป็นลมบ่อยๆไม่ดีนะคะสมองเราเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามันมัน ไม่ดีอะนะคะถ้าทางที่ดีก็ทานมาซะแล้วก็อย่าเป็นลมบ่อยๆนะคะแล้วก็ ดื่มนม ดื่มนมด้วยยังคะ
ดื่มแล้วค่ะ
ดื่มแล้วดื่มแล้วการดื่มนมนี้จะทำให้นักเรียน มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ตัวก็จะสูง สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเนื่องจากว่าในนมนั้นจะมีแคลเซียมค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่ไม่ชอบดื่มนมเลยมีไหม มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ครูว่ามีแต่ไม่อยากพูดไม่อยากพูดให้คุณครูได้ยิน น้องดื่มนมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่มี นมอีกอย่างหนึ่ง ที่ดื่มได้ไม่ได้ทำมาจาก เอามาจากสัตว์ เอามาจากพืชนมอะไรคะ ตอบให้คุณครูได้ยินซิ
นมถั่วเหลือง
ใช่แล้วนมถั่วเหลืองนะคะนมถั่วเหลืองก็ทานได้นะคะ บางคนทานเจพ่อแม่ทานเจลูกก็เลยต้องทานเจไปด้วย นะคะเอาละ เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้คุณครูได้สั่งนักเรียนนะคะโดยเฉพาะที่ห้องนี้บอกว่า ให้นักเรียนนั้นเตรียมตัวยังไงก่อนมา on air หรือว่า ทางบ้านไม่ใช่ทางบ้านสิทางปลายทางฟังด้วยนะคะคือทุกครั้งที่นักเรียนกลับไปบ้านเนี่ย นักเรียนควรจะ เอาในวิชาที่เราเรียนวันนี้มาดูซิว่าคุณครูมีการบ้านอะไรให้การบ้านอะไรไปบ้าง บางคนพอไปถึงบ้านวางกระเป๋าปั๊บ ไปเล่น พอมืด เปิดทีวีดูการ์ตูนการ์ตูนหลับ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าทุกๆวันจะมีอะไรคะ
การบ้าน
มีการบ้านมีการบ้านเพราะฉะนั้นคุณครูอยากจะบอกว่าให้ทำการบ้าน พอไปถึงบ้านเนี่ยวางกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยไปอาบน้ำร่างกายจะได้สดชื่นนะคะแล้วก็รีบทำการบ้านการทำการบ้านแสดงบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหมคะ นักเรียนมีความรับผิดชอบนะคะบางทีนักเรียนอาจจะทำขาดตกบกพร่องไปบ้างเขียนไม่ถูกไปบ้างก็ไม่เป็นไรพอมาถึงเนี่ยคุณครูก็จะตรวจแล้วก็แก้ไขให้นะคะบางทีก็เรียกให้ไปแก้ไขเอง คุณครูอยากจะฝากว่าไม่ควรเป็นการบ้านแบบดินพอกหางหมูอ่ะเคยได้ยินไหม
เลยค่ะ
อ่าอันนี้ก็ไม่ทำนี่ก็ไม่ทำนี่ก็ไม่ทำเยอะขึ้นมากๆทำไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวนะคะคุณครูฝากไว้ด้วยแต่คุณครูเชื่อว่าป สาม ทั้งต้นทางและปลายทางเป็นเด็กที่น่ารักมากคุณครูปลายทางเนี่ยชอบเขียนเมลมาเล่าให้คุณครูจิมมี่ฟังเสมอว่าลูกศิษย์ที่ห้องเป็นยังไงนะคะและทางที่ดีเมลชื่อมาด้วยคุณครู เมลชื่อมาด้วยจะได้เรียกบ่อยๆเอาละช่วงนี้ยืนขึ้นค่ะ ไปพบพบกับ พระอาทิตย์มาแล้วจ้า
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย
ใครร้องได้ร้องดังๆเลยตอนนี้แจกคะแนนไปแล้วคนละหนึ่งร้อยคะแนน
เขาลอยข้ามเราไป จงหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ดังๆเลยโผล่มาจากขอบ
มาจากขอบฟ้า เข้ามา
เข้ามาในยามเช้า
ในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แดงแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ขำเพราะอะไรคะเพราะว่าชี้ทิศผิด พระอาทิตย์ส่องแสงโผล่มาจากขอบฟ้าทางทิศอะไรคะ
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกอยู่ทางไหน ปลายทางอาจจะไม่เหมือนไกลกังวลนะคะนี่ทางนี้ไหนชี้สิคะ อ่า หน้าโรงเรียนของเรานี่จะเป็นห้ามไปก็จะเป็นวังไกลกังวลแล้วก็จะติดกับทะเลเพราะฉะนั้นพระอาทิตย์จะโผล่ตรงนี้ไม่ใช่โผล่ด้านหลัง <laughs> ชี้ให้ถูกทิศนะคะเอาละ ไม่ถ้าชี้ไปด้านหลังก็จะเป็นทิศตะวันตกพระอาทิตย์ตก โผล่ทางทิศตะวันตกมีด้วยเหรอ เออแปลกจังเอาละค่ะหยิบสมุดขึ้นมา ทั้งต้นทางและปลายทาง ปลายทางยอมแพ้